โรงเรียนปางกุ่มวิทยา ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านปางกุ่ม เลขที่ 217 หมู่ 4 ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอเถิน ระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 25 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวา สภาพพื้นที่ของหมู่บ้านเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา ล้อมรอบด้วยภูเขา มีลำห้วยแม่ปะไหลผ่าน อยู่บนเส้นทางถนนสายเถินวังชิ้น การศึกษาคือการบ่มเพาะต้นกล้าแห่งปัญญา ให้หยั่งรากลึกและเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง แผ่กิ่งก้านสาขา และทำประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนปางกุ่มวิทยา จึงเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ดังวิสัยทัศน์การจัดการศึกษาของโรงเรียนคือ มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นที่พึงพอใจของคณะครูและชุมชน ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เจริญก้าวหน้า สวยงาม น่าอยู่ โดยนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติและมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุล ทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐานรวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา ต่อการประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โรงเรียนปางกุ่มวิทยา จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนางสาวโสภา กันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 103 คน และมีบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ ข้าราชการครู 7 คน พนักงานราชการ 1 คน บุคลากรวิทย์คณิต 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน โรงเรียนมีการจัดทำและดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการประกันคุณภาพภายใน เพื่อเตรียมรับการประเมินภายนอก มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี มีปฏิทินการปฏิบัติงาน และมีการวางแผนใช้งบประมาณที่ชัดเจน สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม บริหารจัดการโดยใช้ทรัพยากรโรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง พ.ศ. 2551 และสภาพบริบทชุมชนท้องถิ่น มีการบูรณาการด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ตลอดจนการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ รายงานวิจัยในชั้นเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ NT O-NET กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมด้านกีฬา ส่งเสริมการเรียนรู้ ICT ที่ทันสมัย และมีการนำผลไปจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาได้จริง มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV และกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการนิเทศตามระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ติดตามประเมินผลปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และมีการประเมินตามสภาพจริง มีระบบจัดหาการใช้บริการ และการจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมครูใช้สื่อเทคโนโลยีสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน โดยจัดระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และห้องเรียน เพื่อการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้ปฏิบัติงานตรงตามความรู้ความสามารถและความสนใจ โดยออกคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายภารกิจ การปฏิบัติงาน มีการนิเทศกำกับติดตามการปฏิบัติงาน ส่งเสริมให้รับการพัฒนาและได้รับความก้าวหน้าในวิชาชีพ สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ ใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพทางวิชาการและทางธรรมชาติ ที่มีความปลอดภัย ถูกต้องตามหลักสุขาลักษณะ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษา อยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน การปรับปรุงบริบทสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการจัดให้มีข้อมูลสารสนเทศ สมบูรณ์ ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้เรียนทุกขั้นตอนให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา โดยจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ จัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียนยากจนและนักเรียนยากจนพิเศษ เด็กเรียนร่วม โดยนักเรียนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและตรงตามสภาพปัญหา จัดให้มีทุนการศึกษา อาหารกลางวัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เช่น โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เป็นต้น การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษา ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรู้ ทักษะความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ โดยให้ครูบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนา เพื่อความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรง และเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่เกิดจากช่องทางระเบียบกฎหมายจากผู้ปกครองและนักเรียน ในงานที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ และภารกิจที่ตนรับผิดชอบ มีความรู้และปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเคร่งครัด ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ อุทิศเวลาให้แก่ราชการ โดยมีจิตสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบ เพื่อเกิดประสิทธิภาพ มุ่งมั่นในการให้ความรู้และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องกับกลุ่มเป้าหมายผู้รับการบริการ เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ หรือองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเอง มีภาพลักษณ์ที่ดีและด้านศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรมและวัฒนธรรมที่ดี เป็นแบบอย่างทางสังคม เข้าร่วมกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการให้บริการผู้มารับบริการอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน